สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มี Pick a Deck นะคะเขาคนนั้นคิดอย่างไรกับคุณนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาเลือก deck กันเลยนะคะ ก็จะมีไพ่อยู่ 3 กองนะคะก็จะมีน้อง Panda Tarot นะคะกองที่ 1 กองที่ 2 ยิปซี Tarot ค่ะและกองที่ 3 Crystal Unicorn Tarot ค่ะและนอกเหนือจากนั้นนะคะก็จะเปิดไพ่3ใบนะคะว่าเขาคนนั้นอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ Moonology ค่ะ เดี๋ยวไปต่อกับกอง ที่ 1 กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับ น้อง Panda Tarot นะคะเขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะเขารู้สึกว่าเขาอยากเอาชนะใจคุณค่ะแต่เขารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะยากลำบากเหลือเกินนะคะสิ่งที่เขาแสดงออกเนี่ยเขารู้สึกว่า ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมีปัญหาและอุปสรรคกันนะคะว่ามีความขัดแย้งกันไม่เข้าใจกันนะคะแล้วก็แต่สิ่งที่เขาก็แสดงออกเขาก็ยังรู้สึกมั่นคงกับคุณนะคะอยากเป็นครอบครัวกับคุณเนาะสำหรับตัวคุณเนี่ยมองทัศนคติในความรักระหว่างเขาเนี่ยรู้สึกว่ามองไปถึงอนาคตข้างหน้านะคะแล้วก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปข้างหน้าเนาะ คุณก็มีการแสดงออกกับเขาเรื่องของมอบเรื่องของความ มอบหัวใจให้กับเขาแล้วนะคะแสดงออกให้เขารู้ว่าคุณก็รักเขาเช่นกันเขาก็อยากที่จะมั่นคงกับคุณนะคะไพ่ไม้ของเขาเยอะมากเลยนะ3ใบเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ ไพ่ก็เลยบอกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณทั้งสองคนจะต้องมีพื้นที่ว่างให้กับกันและกันบ้างนะคะไม่คือมันจะได้ไม่รู้สึกอึดอัดนะคะเพราะว่าเขารู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีปัญหาต่อกันเสมอเนาะมีความขัดแย้งการไม่ลงรอยการปะทะคารมหรือว่าแบบ รู้สึกแบบ ไม่ลงแบบ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะเนาะดังนั้นเขาบอกว่าให้มีพื้นที่ว่างให้กันและกันบ้างนะคะแล้วก็แบบ ทำให้เหมือนแบบ เป็นเด็กอีกครั้งนะคะคือให้แบบรู้สึกว่าแบบ ต่างคนเนี่ยต่างแบบได้รู้สึกว่าเติบโตค่อยๆพัฒนากันไปใหม่คือมีพื้นที่ว่างให้กับกันแล้วก็ค่อยมาเรียนรู้กันแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวเรามาถามไพ่ โมโนโลจีนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรกับเรานะ3ประโยคนี้นะคะ3ประโยคนี้นะคะมันมีอะไรบ้างเอ่ย ค่ะ เขาบอกว่าหายใจ ออกยาวๆนะคะก็คือแบบเนี่ยค่ะมันก็อาจจะล้อมาจากไพ่ใบนี้นะคะก็คือแบบบางทีมันขัดแย้งมันก็รู้สึกแบบ ถอนหายใจบ้างนะคะก็คือแบบ ต้อง ผ่อนคลายอะค่ะเนาะ surrender to the device นะคะก็คือปรับเปลี่ยนกันใหม่นะคะอย่างที่ไพ่เหล่านี้บอกว่าอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกันใหม่นะคะแล้วก็ค่ะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะก็คือเขาบอกว่าอย่าทะนงตัวเองก็เหมือนความว่า ต้องลดอีโก้ตัวเองลงอะค่ะเพราะว่าจากไพ่ ฟูมูล ในราศีสิงห์นะคะก็คือราศีสิงห์เนี่ยเขาจะมีความทะนงเย่อหยิ่งในตัวค่ะดังนั้นเขาก็บอกว่าลดความแบบทะนง ลงด้วย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนประมาณนี้ค่ะก็หวังว่าความรักของทั้ง คุณนะคะและเขาเนี่ยจะเติบโตไปด้วยกันอย่างสวยงามนะคะโดยจะต้องมีการปรับจูนเข้าหากันนะคะลดอีโก้ของตัวเองลงนะคะแล้วก็ เว้นช่องว่างให้กับกันและกันนะคะแล้วก็จะได้ ไปข้างหน้าได้อย่างแบบ อย่าง มีความสุขนะคะค่ะสำหรับ น้อง Panda Tarot ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยกับ กองที่2ค่ะ เขาคนนั้นคิดอย่างไรกับคุณนะคะ กับไพ่ยิปซีทาโรตค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกเด็กที่2นะคะยิปซีทาโรตค่ะเขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะเขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าความรักเนี่ยจะต้องแบบชัดเจนมั่นคงตกลงกันเลยว่าจะเอายังไงนะคะแต่เขาก็ยังรู้สึกว่า เขาแบบสองจิตสองใจกับความรักครั้งนี้นะคะเนื่องจากอะไรเนื่องจาก คุณมีความแบบคุณยังนิ่งอะค่ะคุณรู้สึกว่าแบบคุณแบบเหมือนปลีกวิเวกออกมาเขาก็เลยรู้สึกสองจิตสองใจว่าเอ๊ะแล้วคุณเนี่ยจะรู้สึกกับเขาไหมนะคะตัวคุณเองอะที่เงียบเพราะว่าคุณอะมองเขาว่าเขามีตัวเลือกเยอะเนาะเป็นคนเจ้าชู้ มีเสน่ห์นะคะพราวเสน่ห์คุณก็เลยแบบ ก็นิ่งๆไปนะคะ ถามว่ามอบความรักให้เขาไหมมอบนะคะเขาก็เลยรู้สึกว่า แล้ว เงียบเงียบแบบนี้คือ ไม่ได้รู้สึกอะไรกันแล้วหรองั้นแบบเขาก็เสียใจไพ่ เขาก็เลยเดินจากไปนะคะแบบ เขาก็เสียใจแต่ว่า เขาขอเฟดตัวออกมาก่อนละกันถ้าคุณจะเงียบแบบนี้นะคะเนาะไพ่ก็เลยบอกว่าให้คุณเนี่ย ปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่นะคะแบบทำตัวให้นุ่มนวลอ่อนหวานน่ารักนะคะแบบ คำพูดคำจาก็อาจจะต้องไพเราะอ่อนหวานด้วยนะคะไม่งั้นนะคะไม่งั้นไพ่เตือนว่าไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์อันไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะก็คืออาจจะมีการแตกแยกนะคะอาจจะแบบการทะเลาะกันหรือว่าแยกจากกันได้นะคะดังนั้นเนี่ยเขาแนะนำว่าให้คุณปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยนะคะเนาะ ค่ะสำหรับ ไพ่ โมโนโลจีนะคะ3ใบนะคะเขาอยากบอกอะไรกับเรานะคะ ค่ะขอ3ใบนะคะ ความเสมอภาคเลยค่ะ ค่ะเขาก็บอกว่าให้เราความเสมอภาคอะค่ะ ก็ win-win เนาะ outcome is progress นะคะค่ะ ในราศีตุลนะคะ ค่ะ อย่างต่อมาค่ะ ก็คือในเรื่องของ confidence is your key success นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือมันเป็นจุดสำคัญนะคะของความสำเร็จเนาะค่ะ confidence นะคะต้องมีการแบบเป็นหัวใจสำคัญในความรักครั้งนี้นะคะ แล้วก็ bring love into the situation นะคะ เขาก็บอกว่าให้นำความรักนะคะเข้ามาใช้ในความสัมพันธ์นี้นะคะเนาะสำคัญมากก็คือเนี่ยแหละค่ะ เขาก็มองว่าเราแบบเงียบๆแบบนี้คุณปลีกวิเวกไปเขาก็ไม่ได้สัมผัสถึง energy ของความรักอะค่ะเขาก็เลยต้องเฟดตัวออกมาเนาะคุณก็มองเขาว่าเขาแบบเป็นคนเจ้าชู้มีตัวเลือกเยอะนะคะเนาะดังนั้นอาจจะต้องต่างคนต่างดึง energy ความรักออกมานะคะ อาจจะต้องลดเรื่องของอีโก้ตัวเองลงนะคะเนาะค่ะโอเคก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกกองที่2ด้วยนะคะ เราไปต่อกับคนที่เลือกน้อง Crystal Unicorn Tarot กองที่3กันเลยค่ะค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะ Crystal Unicorn Tarot นะคะ ดูกันค่ะว่าเขาคนนั้นคิดอย่างไรกับคุณนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่3 Crystal Unicorn Tarot ค่ะ เขาคนนั้นคิดอย่างไรกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้ แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ แบบมีแรงดึงดูดนะคะ ตัวคุณเนี่ยก็ มองว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบเด็ดขาดนะคะ เด็ดเดี่ยว คำไหนคำนั้นนะคะ คุณก็มองว่า เขาเนี่ยมาแสดง ความรักกับคุณแบบให้ความมั่นคงนะคะ แต่การแสดงออกของเขาเนี่ยคือแบบค่อนข้างจะดูแบบ อิสระไปนะคะ คุณมองว่าเขาเนี่ย วางตัวแบบเอ้ยมันอิสระเกินไปหรือเปล่านะคะเขาเนี่ยก็แบบแสดงออกประมาณ มอบความรักให้แล้วนะ เนี่ยแบบ เอาหัวใจมาให้แล้วนะนะคะก็คือแบบมอบความหวานมาให้เลยนะคะเขาก็เลยบอกว่า คุณอาจจะมองว่าเฮ้ยแล้ว เหมือนมีความลับอ่ะเหมือนมีความลับ <laughs> ยังมีความหวาดระแวงนะคะมีความหวาดระแวงเหมือนมีความลับอะไรซ่อนอยู่นะคะ เขาก็เลยบอกว่าคุณควรที่จะ ดึงนะคะดึงความรู้สึกภายในนะคะคือแบบจิตวิญญาณให้มาสัมผัสกันไม่งั้นมันจะกลายเป็น เกิดความเงียบนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ โมโนโลจีนะคะ3ใบเนี่ยเขาอยากบอกอะไรกับความสัมพันธ์ของคนคู่นี้นะคะ โอเคค่ะอย่างที่บอกเลยค่ะว่าถ้าไม่ดึงจิตวิญญาณออกมาคุยกันเนี่ยอีกหน่อยก็จะเกิดการเงียบเขาถึงได้บอกว่า it's time to take action มันต้องทำอะไร ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว <laughs> นะคะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะแล้วก็ ถ้าเขาคนนั้นเนี่ยมันเป็น คนในฝันของคุณนะคะคือความสัมพันธ์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นหัวใจสำคัญของความสัมพันธ์นี้นะคะดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์นี้นะคะ ต้อง action นะคะต้อง action ดึงจิตวิญญาณมาคุยกันได้แล้ว อย่าคุยกันแค่แบบส่งกระแสจิตหากันไม่ได้ค่ะต้องมาพูดคุยกันจริงๆนะคะถ้าจะวางแผนว่าคนคนนี้คือ คนในฝันที่เราต้องการนะคะค่ะก็หวังว่านะคะ คนที่ได้ดูกองนี้นะคะ ก็จะได้นำ คำแนะนำนะคะไปปรับใช้กับความรักความสัมพันธ์ของ คุณนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะ